สวัสดีครับ ผมนายทศพล เบญจพลกุลครับ เลขที่ 20 sec 2921 ครับ วันนี้จะมารายงานในหัวข้อเรื่อง Cultural Influence on Consumer Behavior ครับ คือวัฒนธรรม วัฒนธรรมเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างปรับปรุงเพื่อความเจริญงอกงามของสังคม ส่วนรวมและวัฒนธรรม เป็นสิ่งที่มีความแตกต่างระหว่างสัตว์กับมนุษย์ และเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละสังคม ที่ใช้ความแตกต่างของกลุ่ม สุดท้ายเป็นมรดกที่มีการถ่ายทอดกันระหว่างรุ่นสู่รุ่นครับ ลักษณะของวัฒนธรรม 1 คือเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้าง 2 เป็นสิ่งที่สร้างความพึงพอใจให้กับคนในสังคมโดยรวม 3 ได้มาจากการเรียนรู้ 4 เป็นสิ่งที่ใช้ร่วมกัน 5 มีความเสถียรและความเปลี่ยนแปลงครับ ประเภทของวัฒนธรรมเนี่ยแบ่งได้เป็น 2 อย่างคือ 1 material culture ครับ คือวัฒนธรรมเป็นวัตถุ หรือวัฒนธรรมที่เป็นรูปธรรม ได้แก่สิ่งที่มนุษย์ได้ประดิษฐ์ 2 non-material culture ครับ คือวัฒนธรรมที่ไม่ใช่วัตถุ หรือวัฒนธรรมในนามธรรมครับ ได้แก่สิ่งที่มองไม่เห็น แต่มีอิทธิพลต่อมนุษย์ ต่อผู้บริโภคมาก มาตรฐานครับ เป็นสิ่งที่สังคมยึดถือเป็นเงื่อนไขมาตรฐานเดียวกัน เป็นสิ่งที่กำหนดและควบคุมแนวทางการประพฤติปฏิบัติ ประกอบด้วยวิถีชาวบ้านคือ folk way ครับ เป็นแบบแผนที่สมควรปฏิบัติ 2 ธรรมเนียมคือ convention เป็นระเบียบแบบแผนการปฏิบัติทำเป็นในทางการขึ้นมากกว่าวิถีชาวบ้านนะครับ 3 จารีต morals เป็นเรื่องของความผิดความถูก ความดีความชั่ว และสุดท้าย 4 คือกฎหมาย law เป็นแบบแผนที่มีความชัดเจน เป็นลายลักษณ์อักษร เรื่องความเชื่อ คือความคิดที่เป็นที่ยอมรับนับถือ แบ่งได้เป็นความเชื่อเชิงพรรณนา ก็คือเป็นเรื่องที่สามารถหาความจริงมาพิสูจน์หรือทดสอบได้ว่าจริงหรือไม่จริง 2 ความเชื่อจากการประเมิน เป็นความเชื่อว่าสิ่งหนึ่งดีหรือเลวจากการประเมิน 3 บัญญัติความเชื่อ เป็นความเชื่อตามกันมาในเรื่องต่างๆ ซึ่งเป็นประเภทที่มีอิทธิพลสูงต่อพฤติกรรมผู้บริโภค ค่านิยม value เป็นแบบอย่างพฤติกรรมที่ปรารถนาโดยสังคม คือสิ่งที่คนในสังคมเนี่ยให้คุณค่า มีเป็นการเปลี่ยนแปลงของค่านิยม จะแบ่งได้เป็นด้านครอบครัว ศาสนา การศึกษาครับ และการวิเคราะห์วัฒนธรรมของชาติเนี่ยจะแบ่งได้เป็น 1 individualism versus collectivism ก็คือปัจเจกนิยมหรือส่วนร่วมนิยม 2 uncertainty avoidance นะครับ คือการหลีกเลี่ยงความไม่แน่นอน 3 คือ power distance คือระยะแห่งอำนาจ 4 คือ masculinity ครับ femininity การให้ความสำคัญกับผู้ชายหรือผู้หญิง วัฒนธรรมย่อยจะแบ่งได้เป็น 1 ทางเชื้อชาติและศาสนา 2 ทางภูมิภาค 3 ทางอายุ และสุดท้ายคือ 4 ทางอาชีพครับ ขอบคุณครับ อ๋อจะมีภาษาและ <laughs> สัญลักษณ์อีกครับคือแบ่งได้เป็นหนึ่งภาษา ภาษามีชนชั้นสองมีคำผวนสามภาษามีทำนองสี่ความหมายมีสองด้านและสุดท้ายภาษาปากหรือภาษาพูดครับ ขอบคุณครับ